เริ่มก่อน ใช่กูเริ่มก่อน ฮันแน่
โอ้ย
นี่ไงจั่วหนึ่ง
น่าจะน่าเสียใจ โอ้ย เข้า
damage check ขี้เข้า trigger เห็นไหมเห็น damage ไหม damage เห็นอยู่ของพี่บิวเห็นไหมวะ
ยังไม่ตกแดม
เห็น
อ้าวผ่านแล้วไง
อ๋อ
ผ่านแล้ว
แทนดอ
ก็ปฏิไม่ได้แล้ว จะให้คุณลุกมาตีเหรอ
กูกำลังเอ๋ย9,000ตี
เข้า15
อ่ะเออแวนด้วยนี่หว่า
เตะผิดนะเราอะ
อ้า ไปเล่นนานกันอย่างนี้แหละ
9,000
แน่สัตว์นี่ไง
9,000นะชกนะชก
น่ะมา
แมนตีปัสโซฮิตเทค
เอา
เข้า
เอา
พลังข้าง
สัตว์อยู่ไม่ได้ เฮ้ย
8,000ฮิตจั่ว
เท่าไหร่วะ
9 8 17 17 27บวก8 35,000
แทนดอ
แรง
ไลเมกัส
แรงไง
โปรเทคขึ้นมือบัตหนึ่ง ตัวสองใบ เรียง
ให้กล้องดูให้กล้องดูดูมือดูมือ
สับ จั่วไปนี่ขึ้นมือ
ดูมือดูมือ
สกิลบัสโซ
กูจะไลฟ์ตัวนี้ไม่ได้
เปิดดูสองใบ ไปเหมือนเดิมจั่ว ลงมาสกิลดูสองใบ ไว้เหมือนเดิม ต่อตูดไปเลย Vanguard โจมตี20,000ตีแวน เฉียกายกันสามเล่นด้วยนะ ดอกพลังข้างดอกบอก 5,000 5,000
ก็เฉยๆเออ
เกียร์สองสกิลถ้าเช็คอะไรนะเกียร์สองสูงกว่า
เกียร์สองกลับใต้กองโจทย์อ่ะเดี๋ยว
ปรับได้กอง จั่วหนึ่ง
ใช่แค่นั้นแหละ
อันนี้บวกไป5,000
อ่าฮะ
ก็บวกไป10,000เพราะอะไรเอ้ยบวก 15,000 17 17 8 19 20 22 32ตีไทดอล
บวก 15,000 โอ้แรงจังเลย
ตีไทดอล
ไม่นะ ตีได้เด้าเหรอ
ตีไทดอล
32
32ที่มันอาชาเกียร์สี่ใช่ไหม ใช่สลิปอาชาเกียร์
อ่ะ
ใช่
เมลสตอมยังไงล่ะ ไปเลยคู่เนี้ยไป ไลท์ เมลสตอม
Excel
คือคอก็ได้ทำอะไรไม่ได้ วันหนึ่งเทคแวนแถวหน้า3 วัน
1 2 3มือใบเดียว
12
เว็บแรก
จะแล้วแบบแรก
5,000
เว็บสอง
เข้า
พลังไทดอลจวด
จะไปเช็คคีย์พลังแหวน
22,000
นี่ครับ ผมไม่เอาแวนลุก
คิดอะไรได้ปะ
ฮิตแวนนะฮิตแวน
คิดแบบนะโอเค
ฮิตอะไรก็ได้ก็เก่งเกิน
แสนดอก
ฮิตแวน
โอเค
ไร โปรเทค อีมิเตอร์ทาวเตอร์คาราบัสหนึ่ง
โซ่สองใบ หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบวางบนกองไม่เอาเข้าโซ่
เมลตามกูทำผิดโซนหนึ่ง
คิว บัสหนึ่ง โซนหนึ่ง ดูสองใบ
สับปึ๊บปึ๊บ
จบอันนี้ขึ้นมือ คอ กิวเจมินี่เข้าโซถ้ามีแดมสามใบหรือมากกว่าเอาเข้าโซหงายแดมเลย พอแล้วแบทเทิลเลยนะจัด9,000ตีไทดัล
ตัดได้มั้งไอโฟน
ไม่เป็นไรหรอก
มันหยุดถ่ายยังไง
ไม่หยุดหรอก
ไม่หยุด
ตีอะไร
20,000 35,000ตีแวนสองขี้
35 เข้า
คีแวนพลังข้าง
ตายซะไอ้เหี้ย
สามคี
พลังแวนดอ
เห็นเหมือนเดิมไหมเห็นเดิม
ตัดได้ไม่เป็นไร17 27 27บวก6 89 32,000ไอ้33,000
ตีซัดแรงอะ
นี่จบเทิร์น ตัดได้แหละตัดไม่ได้ก็อย่าไปโหลดแอปเอา ตัดแค่ช่วงนั้นออก
อ่ะ
ไอ้เหี้ยแพนกวิน
บัตรหนึ่ง แถวหน้า3,000
แต่ไอโฟนก็ต้องมีโปรแกรมที่มันดีอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไอโฟนเลย
KineMaster ปะหรือ iMovie นะ
อะไรวะแคปอะไรสักอย่าง
CapCut ปะ
เอ้ย YouTube มันก็ทำได้มันคัดมันตัดได้นี่
ก่อนลงข้างในตัดได้
22เอ้ย12 22เฉยเลยกู
ปล่อยแม่งเลยคิวพลังแวนคิวไม่ได้ไปยืน 2-2
อยู่ไม่นาน แวนตี
ตีอะไร
23ไงฮิตเทค
23 37,000
สองได้
สองนะ
อือฮึ เอ้ย
จอกัน
พลังอะไร
ยิง22
เออ เฮ้ยพลังฟิน
เดี๋ยวตีไม่เข้าไงโอ้โหฟอนต์ไง
เฮ้ย
ผมจะให้แวนเมื่อกี้นะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไทเดล ไม่เพนกวินกัน
เท่าไหร่วะ
11 21 31ไง
32
แวนนะเวฟ4ไง
เท่าไหร่
12 22 30,000เนี่ย 20,000
วีเจ เออ
ไม่แล้ว
โปรเทค
ให้แวนเมื่อกี้นะบอกเลย
Stand and draw
ใครจะลุงเจ้า
มือกี่ใบ
6 ใบ
ไหลกว่าด้วยโปรเทค ลงไซเลนทอม
ใช่เลยมีทางที่ได้ ไม่ใช้แล้วไง
สกิลไซเลนทอมบัตหนึ่งบวกพันลงไซเลนทอมสกิลบัตหนึ่งบวกพัน คอ สกิลกวางโซเกตสามสองใบ ทิ้งโคเทค เปิดการ์ด6ใบไอ้7 ใบ3
7
4 5 6 7เอาคิริคอลไม่เกิน2ใบ แสดงวะ
ใช่ แสดง
แต่นั้นนำ เอาไม่มันเอามา1ใบมันแสดงมันก็ได้แล้วก็สับอันนี้ ตัดวะ
มี
ใต้กอง
คีแน่นอนนี่
วางบนท็อป
ไม่รู้เลยว่ามีคีไง
บวกหมื่น ออกกระดาน Vanguard ตี20,000 30,000 40,000
ไม่รู้เลยว่ามีคี
40,000
ไม่รู้เลยว่าบังคับการโปรเทคเอ้ยพีจี
ทวินได้ ชี้พลังใครทำด้านนี้
เนี่ยบอกแล้วไม่รู้เลยว่ามี
อันนี้ไม่มีทิ
เท่าไหร่
อันนี้ตี17
8 19 20อันนี้มันจะเป็น33ก่อน43 53
อันนู้นนะ
อันนี้ก็5สตาร์ท53 63
ว้าวกาดได้ข้างเดียวยังไงล่ะ น้ำตายข้างนี้ข้างนู้นไม่มีคี ตาย หยุด
โปรเทค
ตัดกล้อง
นี่
ไป